สมุนไพรอีกขนาดหนึ่งครับท่านผู้ชมครับอาจารย์เช้าชาแนลนำเสนอวันนี้ครับเนื่องจากเข้าสู่ฤดูกาลออกดอกครับนี่ครับดอกที่เห็นอยู่นี้แม้จะร่วงหล่นมาจากต้นแล้วท่านดูว่าสวยงามมากนะครับสีสันจัดจ้านมากนี่แหละครับที่เขาเรียกว่าดอกทองกวาวนะครับดอกทองกวาวหรือต้นจานเนี่ยนะครับฤดูกาลเดือนมกรา ธันวามกรากุมภาเนี่ยนะครับจะเป็นฤดูกาลที่เขาสวยเต็มที่นะฮะเรียกว่า ดอกสีสันสวยงามแล้วก็จานนี่เวลาออกดอกนะฮะท่านดูเลยครับดูแค่เนี่ยที่เห็นร่วงหล่นเนี่ยนะครับ นี้หล่นเพราะว่าแรงลมแล้วก็แรง นกนะครับดูต้นนี้ต้นใหญ่พอสมควรครับอยู่ติดทางเลยครับ จอดรถดูเลยครับนี่สวยงามมากเห็นไหมครับเวลามีดอกนี้เต็มต้นเลยนะครับเขาจะทิ้งใบเกือบหมดแล้วก็ ออกดอกนะครับและดอกจานเนี่ยนะครับที่เห็นเนี่ยมีประโยชน์มากนะครับเนื่องจากผมเคยทำไปแล้วทีหนึ่งนะครับดอกจานหรือดอกทองกวาวเนี่ยนะเป็นยาบำรุงด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคราวนี้เราจะมาเน้นเฉพาะดอกครับว่ามีสรรพคุณอะไรบ้างนะครับเรามาดูครับดอกทองกวาวหรือดอกจานเนี่ยนะครับ ใช้ต้มนะฮะเอามาต้มดื่มถอนพิษไข้ได้อันนี้เป็นยาแก้ไข้ขนาดเอกเลยนะ เอาไปตากแดดเอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้มันเสียเต้าเก็บไว้นานนะเสร็จแล้ว พอเป็นไข้เป็นอะไรก็เอามาต้มกินได้นะดอกจานเนี่ยนะครับรสชาติจะออกดีพอสมควรนะครับแก้ถอนพิษไข้ได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับช่วยดอกนี่ช่วยแก้กระหายน้ำได้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยดอกเนี่ยยังช่วย สมานแผลปากนะปากเปื่อยสมัยก่อนเป็นกันเยอะนะปากริมฝีปากแตกปากเปื่อยขอบปากเนี่ยเป็นแผลหรือว่าเป็น เจ็บอะนะครับนะปากเปื่อยเนี่ยดอกทองกวาวนี่ช่วยได้เลยนะครับใช้ได้ทั้งสดหรือว่าเอากินนะครับเพราะว่ามันสามารถลดการกระหายน้ำได้ลดร้อนในได้เนี่ยก็จะทำให้ปากหายเปื่อยแล้วก็ทำให้ปากกลับมาเปล่งปลั่งเหมือนเดิมนะครับดอกทองกวาวที่เราเห็นสวยๆงามๆนี้นะครับยังใช้หยอดตาแก้อาการตาแดงเจ็บตาปวดตาระคายเคืองตาตามัวตาฝ้าตาแฉะได้เลยนะครับดอกทองกวาวเนี่ยมีประโยชน์ต่อตานะครับใช้ต้มกินก็บำรุงสายตาได้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยดอกของทองกวาวเนี่ยยังใช้ต้มดื่มนะครับดื่มแทนน้ำได้เลยคือทำเป็นชาดอกทองกวาวเนี่ยนะครับจะช่วยขับปัสสาวะครับนะช่วยขับปัสสาวะเรียกว่าโรคกระษัยโรคไตพิการเนี่ยแม้กระทั่งนิ่วในไตเนี่ยนะครับดอกนี้ก็ยังสามารถช่วยได้นะครับนอกจากนั้นนะครับถ้าเป็นฝีเนี่ยนะครับดอกเนี่ยสามารถเอามาบดนะครับหรือว่าเอามาตำและพอกฝีได้นะครับและที่สำคัญเลยนะครับอันนี้ก็เคยบอกกล่าวไปแล้วเมื่อคลิปก่อนนะตอนนั้นเจอแต่ต้นกับรากนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมาเจอดอกของดอกทองกวาวเนี่ยนะใช้สวนทางกับยาบำรุงกำลังก็คือว่าเป็น มีฤทธิ์ช่วยลดกำหนัดนะฮะอาจจะเป็นกำหนัดของบุรุษก็ได้ของสตรีก็ได้นะฮะถ้าใครไม่อยากมีเซ็กจัดก็เนี่ยแหละครับใช้ชาดอกทองกวาวเนี่ยช่วยลดความกำหนัดได้นะแต่ว่าถ้าใครมันไม่ค่อยจะขันไม่ค่อยจะตื่นแล้วเนี่ยก็อย่าไปกินดอกทองกวาวนะครับอันนั้นมันจะช่วยไม่ได้นะครับก็ถือว่าเนี่ยแค่สรรพคุณดอกเท่าที่ว่ามาเนี่ยก็คือที่เราเห็นสวยงามเนี่ยนะครับก็สามารถเอาไปได้แต่ว่ามันก็ไม่ถึงขั้นแบบว่าพอกินไปปั๊บเนี่ยโอ้โหหมดสภาพเลยไม่ใช่นะฮะเขาบอกว่าช่วยลดกำหนัดนั่นก็แค่ว่า มันก็อาจจะทำให้ เราไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้มากนะครับนะหรือคิดมันก็จะไม่นี้มากนะไม่ถึงกับแบบโอ้โหกินแล้วทำให้สมรรถภาพเสื่อมไม่ใช่นะครับไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ก็คือดอกไอ้ทองกวาวเนี่ยดอกกับรากเนี่ยมันตรงกันข้ามนะฮะรากเนี่ยถ้าเอาไปต้มกินเนี่ยก็กาวเครือแดงดีๆนี่เองนะครับช่วยบำรุงกำลังเป็นยายุวัฒนะแล้วก็ มันก็ทำให้ปลุก กำหนัดขึ้นมานะครับแต่ว่าดอกนี่ช่วยลดนะฮะอันนี้เขาเรียกว่ามียาปลุกกับยาลดเนี่ยอยู่ในต้นเดียวกันอันนี้คือประโยชน์ของทองกวาวครับ เอาละครับสมุนไพรใกล้บ้านวันนี้ อาจารย์เช้านำท่านมาพบกับดอกทองกวาวก็ถือว่าเป็นฤดูกาลที่สวยงามนะครับถ้าท่านใดมีเวลาก็ไปเก็บเอามานะครับเพื่อที่จะเอาไว้ทำเป็นยาลดไข้ก็ได้เอาไว้ทำเป็นยาได้แค่ตากแดดให้แห้งแล้วก็สามารถเก็บไว้ได้จนกระทั่งถึงฤดูกาลหน้าเลยทีเดียวนะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับกดรูปกระดิ่งเลยเพราะว่าเดี๋ยวมีคลิปใหม่ขึ้นมามีความรู้ใหม่ขึ้นมานำมาแลกเปลี่ยนท่านจะได้รู้ก่อนใครสวัสดีครับ